มาเด้อกันได้ครับเด้อ สุขุสุขคนนะครับเด้อ
สุขูสุคน สบายดีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อเขาเด้อครับ กินบ่หลายแล้วครับข้าวสามก้อน
อืม
กินข้าวห้ามแข็งๆอ่ะ
คุณนี่ก็ไปยิง
เอา
กับข้าวกับบ่หลายนะครับของวัดครับ
พอได้กินครับ
พอได้กินกับของวัดเด้อ ให้ซื้อกินเองคือจะบ่ได้ดอกมันหลายอย่าง
บ่กินเอาไปให้ไก่เด้
ก็จะไปให้ไกลว่าซั่นว่าถ้าบ่กิน
บอลก็ไม่ยิงแม่ สองผู้พันตายไปแล้วตัวนั้น
มันไม่ยิงก็ฟาดลงคลองไปได้ยิงเนี่ย อ่า
มือดำๆมือไฟดำๆเลย
โอ้โหเว้ย เฮ้ย วุฒ หัวเข็มขัดฝังเพชรเลยเนี่ย
อุ้ย
อย่า
เฮียอมรนี่หว่าชิบหายแล้ว
หัวเข็มขัดมองดูก็รู้แล้วเส้นนี้ไม่ธรรมดาหลายตังค์ ฮะ
ลูกพี่ผมเอง
นั่นแหละแต่ดูเข็มขัดกันหนาวแล้ว
นี่ไงใช่ไหมสปอนเซอร์ไอ้เขาทรายกาแล็กซี่
นี่แหละนี่แหละสปอนเซอร์เขาใส่
เขาคอกาแล็กซี่เขาทรายกาแล็กซี่
มาเหลือมาเหลือ
แกจะมาไหว้เขาปีละครั้งมั้ง
มาปีละครั้ง
แต่เขาทราย
มากับลูกกับเมีย
หนังมันก็เหนียวเด้
แช่เย็นมันแข็ง
อ๋อ
นี่กินข้าวเนี่ยกลับ4 ทุ่มเลยเหรอเนี่ย
ดูให้ช็อกมันหลับยัง
ช็อกเอ้ยเขาเด้อช็อก
สี่ร้ายกับเมื่อยยังสิล่ะ
ไหว
มาตำก็สามดอกอะ
ได้
ล้างหน้าไก่อีก ตื่นมา
ตีให้คืนวันละสองไม่ต้องมาก
มันบ่ได้เสียเงินเนาะ
โอ้ยกินพอเมียบอกว่านะ
วันละสอง ให้วันละสองก็ได้
โอ้ยระดับไอ้ช็อกไม่มีสอง
วันนั้นไอ้ เชษบอกพี่วัดเมียช็อกผมก็ไม่ได้มองนะมันพูดอะไรกันว่า
วันหยุดแต่เข้าไปงานโรงงานวันหยุดเนี่ยบ่ไปไสเลยกับเมียมันบอก
ก็ไม่เห็น
เชียร์หมด
เอาอยู่หั่นแหละเบิดมื้อบ่ได้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำเลย
ใครเอาใคร
มันนี่แหละ วันหยุดน่ะบ่ได้ไปไสเลยอะขนาดเมียเจ้าของนี่ แต่แค่ว่าเจ้สิรอดบ่เจ้าบัดนี้
เมียเก่ามันน่ะ
เออ
เมียอกช็อกอ่ะ
เออที่มันเลิกกันน่ะ
จะมาเจอกันใหม่ใส่ชิบหายเลยเนี่ย
บัดนี้เจ้บัดนี้โอ้แฮ่งผู้งามกว่าบัดนี้ผู้งามกว่า
เจมันงามกว่า
งามแล้วคนงาม
เหรอ
คนอย่างงามเลย
ตัว
ขาวเกลี้ยงมันร่อนอวบ
เอ๊ะมันทำไมได้ดีจังว่าคนเร็วๆเออ
บ่สมกันน่ะย่างนำกันน่ะ ส่ำจับสลากปีใหม่ได้
บอกแบบน้องมันนะเจ้า จับสลากปีใหม่บอกเงิน
ก็คือจั่งเราเว้ากันน่ะนะ จับสลากได้บ่บ่สมกันแท้ย่างกายกันมา เจ้เลาก็มักแต่คนแหล่ๆดำๆอึยึอะยะเด้เจ้สังเกตเบิ่งหลายคนแล้ว
คนที่ผ่านๆมาก็มันจังซี่แล้ว
เออ
มันไอ้ดำอย่างนั้นนะ
เออบักดำบักอ้วนจั่งซั้นน่ะ
ชอบดำดำ
กุยๆพร้อมมั้ง
ด้วย
กุยๆ เหม็นกินเหงื่อกินหยังพร้อมล่ะมั้ง
ไม่ได้ทิ้งกลางหรอ
มากแบบนั้นมั้ง
เออ เขาบ่ได้มักคนหล่อๆเกลี้ยงๆมันร่อนมันร่อนเดะ สังเกตเบิ่ง
เราขาวเราได้ขาว
หาแต่หน้าคือโจร เออ
เราได้ขาว
รูปจ่อยโอ้ยหาบากเด้อ
เฮ้ยเสียงอะไร
ตายครับ
ชัดไหม
เดี๋ยวเลยสายปิ้งอ่ะ
มันกันสั่นนิดหน่อยแต่มันสู้ iPhone ไม่ได้ สู้ iPhone เครื่องนี้ไม่ได้
แต่มันก็ใสอ่ะ ภาพมันใสดิ
อันนี้ iPhone อะไรนะ11ป่ะ
พัด
iPhone
7 พัด
7
7 พัด
ป๊าด
7,000
7 8 9 10 11 12 13 4โอ้ผ่านมาหลายแล้วตัวนี้
13 มาตั้งเจ็ดอันนี้เจ็ดมาดิ
จักปีละ5ปีไป
อ่ะตัว23จะเอามาให้ผู้เฒ่าอยู่อัน
5 ปีแล้ว
เฮ้ยพี่เหลิน
โอ้ยตั้งแต่อยู่ตอนอยู่ด้วยนาง
เดี๋ยวตัวไปแล้ว
เฮ้ยเจ๊เราไปแล้ว โอ้ ลูกน้องเจ๊เรา ออกมาจากโรงพยาบาลยัง ร้านขายกับข้าวอะฮะเดี๋ยวว่า
ฮะ นางลิ้นจี่ซอย9เนี่ย ตรงแยกไฟแดงเนี่ย
ไฟแดงนี่นะ เลี้ยวขวา วิ่งไปเจอไฟแดง
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเหรอ เราเจอไฟแดงแรกนี่เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเหรอ
ติดกับไฟแดงอ่ะ ไฟคลองเตยอ่ะ อยู่ทางซ้าย
สมมติว่าผมที่จะตรงนี่ไปเสร็จปุ๊บ
ตอนแรกขับไปหาเฮียมันอยู่ตรงไหนวะแม่งติดก็ไฟแดงเลย
อืมมันอยู่ตึงติดเลย
ตรงขามเขาเที่ยวอ่ะ
ถ้าไปจากนี่เราเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วก็ลัดปึ๊ดเลย
เออ นั่นแหละ
ซอยหมู่บ้านคนรวยเขา เราได้ไปส่งพม่าบ่อยอยู่นะซอยเนี้ยพม่ามันชอบมาขึ้นวินเรา
ไม่อย่างไร
อุ้ยเมามาปะข่อยบ่ไปแล้วนี่
เอาละ วันนี้แล้วถึงใจรอบมันยังละ
บ่ไปให้เราไปโลด
เรื่องไหน เรื่องไหนเรื่องเจ้ามาเลย
มักปันหยังล่ะลุงแล้ว
เว้ยนี่เปื่อย
สายตาดีอยู่แล้ว อาวุธนี่ก็แล้วเลยล่ะ หันหลังมับโลดอะ บ่ได้เอาตะคมก็กินข้าวเฮ้ยเอาจานเป่าอีกแล้ว
ยกมือก่อนบ้างดิ สองข้าง
ลิโพจ้า
ไปศาลเจ้าหลังตลาดลูกเลย
ดียังเตี้ยหน่อยบางคันสูงโอ้โหขึ้นลำบากครับผม <laughs> เท่าไหร่ฮะ
15 บาทครับ
บางคัน
อันนี้เตี้ยอยู่แต่ว่ามันบ่อมันใหญ่
รุ่นใหม่ๆสูงโอ้โหขึ้นที